สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเป็นฝาท้ายนะครับเหลือ ด้านข้าง4ช่องนะครับแล้วก็นู่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเชื่อม ตรงโน้นอีกนะครับปิด พอดีว่าเหลือเหล็กอีกนี่ที่ผม แบ่งจากแผ่นนี้ออกนะครับ แบ่งจากแผ่นนี้ออกแล้วก็ เหลือไว้ไปแปะตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นเหล็กแผ่นนี้ ประมาณ30เซนนะครับ นี่จะปิดช่องนี้นะ เมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้ทำนะครับ เช้าไป ใส่ปุ๋ยข้าวโพดมานะครับ ใกล้เสร็จแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาอีก เกือบเสร็จแล้วครับ แต่ข้างนี้มา วันนี้ทำข้างนี้ <laughs> เมื่อวานทำตรงโน้นนะครับ ปิดรูรั่ว นี่ครับประมาณนี้เลย นี่ครับฝาท้ายก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฝาท้ายครับ เหลืออีก2บานครับ ฉากหมดเหล็กฉาก หมด ครับได้แค่ ไม่ครบนะครับนี่ ขาดอีก2เส้นนะครับ2เส้น ก็เสร็จ ครับ ใกล้จะพร้อมทำงานแล้วครับนี่ สภาพ ก็ 70% นะครับ นี่ครับ <laughs> รอยเชื่อมของคนหัดเชื่อมก็ประมาณนี้นะครับ เละๆหน่อย นี่ ตรงนี้ตามจริงต้อง ใส่นี่อีกนะครับแต่ เหล็กหมดนะครับเหล็กหมด ก็ได้แค่นี้ไปก่อน ครับ เดี๋ยวเปิดข้างให้ดูนะครับนี่เปิดข้าง <laughs> พอได้ใช้งานนะครับ ไม่ต้องเอาแบบ สวยหรูหรา นี่เซฟงบที่สุดแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับจากด้านข้าง ตรงนี้ก็ ต้องใส่ เอาเหล็กกล่องมาดามอีกนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ต้องดามอีกสัก2ช่องกำลังดี เพราะว่านี่มันห่างเกิน มันจะไม่ถึง2 ตัน 5นะครับน้ำหนักรถ <laughs> ที่ว่าเลยไปแล้วก็ไม่รู้ ข้าวก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ ข้าว <laughs> เราไม่ไหวแล้ว เอ <laughs> ไอตัวเนี้ย มันไม่เท่ากันนะครับข้างๆเนี่ย <laughs> ข้างนี้กับข้างโน้น อันนู้นอยู่บนอันนี้อยู่ล่าง พอใส่ฝาท้ายเสร็จค่อยมาเห็นนะครับว่ามันไม่เท่ากัน นี่ครับก็ประมาณนี้ครับให้ดู เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ความสูงนี่ก็150นะครับ ยาวนะครับยาวกระบะยาว310นะครับ กว้าง180 เป็ดมันร้องเสียงดัง แป๊บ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  เออมันกินถุงมือแล้วเฮ้ย
อันนี้มันตามจริงเหรอ
<laughs> กินถุงมือแล้ว ครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว พอทำข้างนู้นเสร็จแล้วก็จะลงสีนะครับลงสี น่าจะไม่ได้ทำลวดลายอะไรสวยงามหรอกครับลงสีกันสนิมไม่เฉย ตอนนี้ยางเริ่มยุบแล้วนะครับ เหมือนจะเข็นตัวอยู่ที่2 ตันนะ2 ตัน 5ยางเริ่มยุบแล้ว น่าจะได้แล้วแหละ2 ตันนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ